ขอพูดอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่อง ไอ้พวกไอ้ประชาชนชาวเขมรหรือว่าทหารหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ไอ้คนพ่อคนแม่ชาวเขมรอย่างนี้แล้วกัน ที่มึงเจ็บป่วย และจะสารแนมารักษาในประเทศไทย พอ หยุด หยุดสักทีกับคำว่ามนุษยธรรมอะนะ พวกมันมีให้เราไหมล่ะ พวกมันมีให้คนไทยไหม ถ้ามันมีคำว่ามันถ้ามันสะกดคำว่ามนุษยธรรมเป็นนะนะมันไม่ยิงหรอกโรงพยาบาลอ่ะ มันไม่ยิงหรอกร้านสะดวกซื้อ ไม่ยิงหรอกประชาชนอ่ะ เพราะฉะนั้นนะหยุดทันทีนะหยุดหยุดหยุดทันทีไอ้ไอ้หยุดความใจดีของคุณตรงนี้ทันที ดิฉันในฐานะคนไทยคนหนึ่งนะคะ ที่เสียภาษี ที่เสียภาษีมาโดยตลอดอ่ะไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะคะ มันจะไปแต่หงแต่หาที่ไหนไปรักษาที่ไหน ช่างคนพ่อคนแม่มัน มันเป็นญาติข้างไหนอะทางบรรพบุรุษฝ่ายไหนของคุณเหรอ ทำเป็นเหนียวใจดงใจดีนู่นนี่นั่นไม่ต้องหยุดทันทีอะสะกดเป็นไหม สะกดเป็นไหมคำว่าพอน่ะ อย่ามาทำเป็นโอ้โหใจดีมนุษยธรรมเพื่อมนุษยธรรม มนุษยธรรมเฮียอะไรล่ะมันทำกับเราซะขนาดนี้อะพอสักทีอะ ดิฉันคนหนึ่งแหละที่เป็นประชาชนคนไทยไม่เห็นด้วยขอคัดค้านอย่างยิ่งค่ะ